ไม่สนชื่อเสียงแม้แต่แอฟมาริโอ ถ้าไม่ทำก็ห้ามเล่น เปิดกฎเหล็ก Six Character มายาพิศวง ผลงานสุดท้ายในชีวิตหม่อมน้อย พูดคำสุดท้ายก่อนลาจากการสูญเสียปรมาจารย์ด้านการแสดงของเมืองไทย หม่อมน้อย เป็นวันเดียวกับที่ภาพยนตร์ Six Character มายาพิศวง ลงจอ 15 กันยายนเป็นวันแรก ซึ่งหากย้อนกลับไปดูที่อินสตาแกรมส่วนตัวของหม่อมน้อย ท่านได้เคยโพสต์ภาพคลิปบทสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายในชีวิตไว้ว่าผมรู้จักเรื่อง Six Character ของลุยจิ พิรันเดโลเนี่ยในปี 2515 อาจารย์สดใส พันธุมโกมล ท่านเป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาศิลปะการแสดงที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬา เรื่องนี้เนี่ยเป็นละครประจำปีของภาควิชา ลุยจิ พิรันเดโล เป็นนักประพันธ์ชาวอิตาเลียน ซึ่งเรื่องนี้เขียนเมื่อ 101 ปีที่แล้ว งานของปิรันเดโอสะท้อนให้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์ทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันชัดมากนะ พิรันเดโอพูดถึงความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงกับมายาภาพ แปลกไหมว่าเรามักจะมองภาพยนตร์หรือมองละครเนี่ยว่าเป็นเรื่องไม่จริง ส่วนชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ทุกวันนี้เป็นเรื่องจริง แต่เราลืมไปว่าในความเป็นจริงของชีวิตเราเนี่ยเราจะสร้างภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นเห็นเรา ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เป็นตัวตนแท้ๆของตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะต้องมีคุณค่ามากแน่ๆ และคุณค่าอย่างยาวนานด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ความจริงคืออะไร ความไม่จริงคืออะไรเนี่ย มันยุคที่มีเหตุการณ์เชิงฆาตกรรมหรือไม่ฆาตกรรมเกิดขึ้น มันสะท้อนหลายอย่างว่าอะไรคือความจริง อะไรคือไม่จริง เหตุการณ์เดียวกันทุกคนพูดไม่ตรงกันเลย และพูดเอาความดีเข้าตัวหมด ซึ่งเรารู้สึกว่านี่แหละคุณค่าของภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงตัดสินใจทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งคิดว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตเสียด้วยซ้ำไป บทละครเรื่องนี้เคยสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้ง แต่ว่ามันทำคล้ายกับเป็นละครเวที คือเราพยายามมองว่ามีวิธีไหนที่จะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นศิลปะภาพยนตร์และศิลปะการละครพร้อมๆกัน มันเลยเป็นการชนกันระหว่างสอนศิลปะในภาพยนตร์ หลังจากนั้นก็พยายามคิดถึงทีมงานหลักว่าใครจะเหมาะที่จะมาทำเรื่องนี้ เช่น cameraman เนี่ยเราได้สองสยมภูที่เราถ่ายหนังฮอลลีวูด ส่วนทางของ art ก็ได้จ๊ะศศวัตทั้งสองทั้งจ๊ะเนี่ยอ่านบทก่อนที่จะ say yes ส่วนเนื้อผ้าก็ได้โจเซอร์เฟสที่เขาทำเสื้อให้คนประกวด Miss Universe แต่งหน้าก็มีพี่ขวดเขามาร่วมงานโดยที่ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักแสดงบทที่ยากมากคือผู้กำกับคือมาริโอเมาเลอร์เรื่องมันคืออยู่ๆเนี่ยในโรงภาพยนตร์ซึ่งมาริโอกำลังกำกับก็มีนิรนาม6คนเข้ามาบอกว่าเขาเป็น character นะเขาเป็นตัวละครเขาอยากให้โอแต่งเรื่องให้เขาจบทุกคนนึกว่าซะด้วยซ้ำไป ซึ่งอันนี้มันเป็นมายาพิศวงจริงๆ เรื่องนี้ซ้อมมานานมาก ยาวนานถึง 10 เดือน ถึงเปิดกล้องแล้วก็ฝ่ายทีมงานก็เตรียมตัวกันปีหนึ่งเต็มๆ ทุกคนตั้งใจทำกันมาก เพราะว่ามันเข้าใจยาก มันต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับมัน ด้วยความยากเนี่ย มันต้องมีการ pre-production เยอะ การซ้อมกับนักแสดงเยอะ แต่ว่าเราก็มีกฎเกณฑ์ว่าถ้าไม่ซ้อมก็ไม่ต้องเล่น เราไม่ได้คิดว่าใครเป็นใคร คือคนที่เหมาะเท่านั้นถึงจะได้เล่น ความมุ่งหวังไม่ได้มุ่งหวังอะไร คือถ้าคนไทยดูแล้วเข้าใจ คุณก็จะมีพุทธิปัญญาเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจตัวคุณเอง คุณจะเข้าใจคนรอบข้าง คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข มันจะไม่เหมือนตัวละครในเรื่องนี้ทั้ง 6 ตัวที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน เพราะว่าก็ยึดติดอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ความมหัศจรรย์ของปิรันเดลโลก็คือว่ามันไม่มีคนมีปัญญาเท่านั้นที่จะดูเรื่องนี้สนุก ไม่มีความรู้ก็ดูสนุกได้ ใช่ไม่ใช่ นับเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในแวดวงการแสดงของเมืองไทยอีกครั้งด้วย